มื้อนี้ก็สิเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวร้อยเอ็ด พี่น้องโคกรามสนับสนุนครับ อาจสิฟ้อนบ่ทันได้งาม หรือฮ้องเพลงบ่ทันได้ดี แต่ว่าสองคนนี้ก็มีความตั้งใจ แล้วผมก็เชื่อว่าพี่น้องร้อยเอ็ดเฮาสิสนับสนุนแล้วก็ปั้นซอยกันนะครับ ตั้งแต่ผมไปลำใหม่ๆ ขี้ร้ายกว่านี้ ขี้ร้ายกว่านี้เนาะ อันนี้ถือว่าอายุ 12 13 ปี น้ำมนต์อายุจักปีครับ
11 ปีค่ะ
น้องน้ำมนต์อายุ 11 ปีแล้วครับ น้องกาฟิว 13 ปีนี่ก็ถือว่ามีพรสวรรค์มานะครับ หากมีการฝึกฝนหรือมีโอกาสไปร้องไปลำดูๆ ก็คงสิเก่งกว่านี้นะครับ ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีนะครับผม ครับพี่น้องนะฮะ อย่าลืมโพสต์เอิ้นกันมาหลายๆ เด้อมื้อนี้นะครับ มาให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยแน่ ลำสอดแจ้ง ผมก็อยู่กับพี่กับน้องจนสอดแจ้งคือเก่านะครับ ซุปีมา มาลำเป็นตัวร้าย แล้วว่ามื้อนี้สิมาลำเป็นพระเอกนี่
โอ้ย
มาวัดเฮาเจ็ดเทื่อแล้วบ่ได้เป็นพระเอกจักเทื่อ มื้อนี้สิลำเป็นพระเอกเบิ่ง อาจสิเฒ่าแน่จักหน่อย แต่ว่าก็
โอ้ย บ่เฒ่าดอกจ้า
จักหน่อยถืกแป้งนี่คือเด็กน้อยนี่เด้แม่ นะครับ อันไหนก็บ่เฒ่าดอกว่าซั่น บ่เฒ่าดอก อย่าฟ้าวว่าเฒ่าแล้วมาหากินบ่หมานเนาะ
จักเอาอีหยังมาบ่เฒ่าเนาะ
ขอบพระคุณพี่น้อง โดยเฉพาะคณะกรรมการเนาะ ต้อนรับและก็ดูแลอย่างอบอุ่น เอา บักหล่าอีหล่าลงไปพักอันนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณพี่น้องครับ เอิ้นกันมาหลายๆ เด้อครับ
ขอบคุณค่ะ